คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับก่อนที่จะไปดูระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักนะครับผมขออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเวลานี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับตั้งแต่1ชั่วโมงก่อนนะครับและจนถึงเวลานี้ก็ยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้ถนนที่อยู่ในเขตเทศบาลของอำเภอวิเชียรบุรีเวลานี้หลายจุดถูกน้ำท่วมนะครับแต่ไม่ใช่น้ำที่ท่วมจากแม่น้ำป่าสักเป็นน้ำฝนล้วนๆนะครับที่ระบายลงสู่แม่น้ำป่าสักไม่ทันก็ส่งผลให้พื้นที่นี้ถูกน้ำท่วมนะครับขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักเวลานี้ถือว่ามีระดับสูงที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วนะครับไปดูภาพมุมสูงนะครับที่ทีมข่าวได้ตรวจสอบช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าระดับน้ำที่สูงเวลานี้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักในเขตอำเภอวิเชียรบุรีนะครับระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ40 ถึง 60 เซนติเมตรนะครับซึ่งเวลานี้นะครับก็ยังคงต้องจับตาว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องครับ ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณ สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับจุดนั้นก็บอกนะครับว่า ระดับน้ำที่จุดนี้ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับก็ยังคงทิ้งร่องรอยระดับน้ำที่ท่วมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับชาวบ้านบอกว่าปีนี้จุดนี้ท่วมมา3วันแล้วแล้วก็เพิ่มระดับขึ้นวันละ10เซนติเมตรและคาดว่าอาจเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าแม่น้ำป่าสักยังคงรับน้ำจากทางตอนเหนือของเพชรบูรณ์ครับ
ก็กังวลว่าจะท่วมอยู่ค่ะ
เวลาท่วมทีหนึ่งนี่บ้านเราเสียหายนะคือมันสร้างความเสียหายมันสร้างความลำบากยังไงบ้าง
ก็มีมั่งค่ะว่าเก็บของไม่ทันก็บ้าน ทางบ้านพี่สาวข้างหลังนู้นก็ ของเสียหายตู้พังอะไรพังเก็บของไม่ทันค่ะ
ตลอดทั้งวันนะครับฝนตกต่อเนื่องหลายชั่วโมงในอำเภอวิเชียรบุรีตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับส่งผลให้ถนนเพชรรัตน์ในเขตเทศบาลน้ำท่วมสูงประมาณ30เซนติเมตรแต่ก็ใช้เวลาระบายน้ำได้ภายใน1ชั่วโมงกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ โดยน้ำจากในเขตเทศบาลจะระบายผ่านคลองม่วงซึ่งเป็นคลองแห่งเดียวที่จะรับน้ำในเขตเทศบาลก่อนจะระบายลงทุ่งนาและแม่น้ำป่าสักนะครับเมื่อเกิดฝนตกหนักก็จะทำให้ระดับน้ำในคลองสูงและไหลเชี่ยวครับ ส่วนที่สถานีวัดระดับน้ำ F42 สระประดู่เลยไปทางตอนล่างของอำเภอวิเชียรบุรีประมาณ10กิโลเมตรครับพบว่าน้ำในแม่น้ำป่าสักได้เอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาประมาณ70เซนติเมตรเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรทั้งสองฝั่งของแม่น้ำที่ต้องจับตาหลังจากนี้คือน้ำจากอำเภอหล่มสักจะไหลผ่านอำเภอวิเชียรบุรีประมาณวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ครับและอีก3ชั่วโมงจากนั้นก็จะเข้าท่วมที่อำเภอศรีเทพซึ่งเป็นอำเภอถัดไปครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ ภาพฝนตกนะครับที่ ตกในพื้นที่เขตเทศบาลของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับก็ทำให้น้ำไหลเชี่ยวบนถนนนะครับแล้วก็ท่วมน้ำจากจุดนี้นะครับจะไหลไปรวมแล้วก็ระบายสู่คลองม่วงนะครับซึ่งอยู่ ทางด้านล่างนะครับเป็นพื้นที่คล้ายๆกับแอ่งกระทะนะครับซึ่งจุดนั้นเวลานี้ได้รับรายงานว่าก็ถูกน้ำท่วมแล้วเช่นเดียวกันครับ ยังคงต้องจับตากันต่อเนื่องนะครับสำหรับพื้นที่นี้เพราะว่า ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับซึ่งการพยากรณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงพยากรณ์ว่าพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีจะยังคงมีฝนตกหนักไปอีก2วันครับ
ขอบคุณคุณอัฟนันค่ะ
ขอบคุณครับ